อืม โอเคสู้กับมันจัดการให้แล้ว เราจะเดินให้พวกเรา
ไปไปพวกเราไป
ทางไหนเนี่ย
ไป
โอ้โห
พวกเราต้องปกป้องรถถังให้ได้
ผลไว้ก่อนหมาว่าจะไม่อยากเดียว
ไป
มาดิครับวัดว่ามึงหนีทำไมฮะ
เฮีย
โอ้มึงยิงยิงยิงเออยิงโดนหัวคมๆเลย
เอ้ยอย่าละโว้ย
ไม่เสียวกันนักหน้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจอหัวกูหน่อยไหมอ่ะ เสือกมึงกูย้อนหนึ่ง ว้ายรถถังกู หมดการเมืองกู
เออเออแม่งเลยแม่งเลย
เฮ้สหายดูหน่อยได้ไหม เออ เออ แหกปากนักนะปากซะ เออทำนี่ดีมากสาย ฮะอะไรอะ รถถังรุ่นใหม่โดยทำงานอย่างสมบูรณ์ อ๋อ อืมอืมอะไรเนี่ย
นายทำล้มเหลว
กูไม่อยากอยู่กับพวกมึงอะไปอะ เออฮะ ใหญ่เลยอ่าอ่าอ่าช่วยกูด้วย ทุกคนนี้วิ่ง มาแล้วมาดิ วิ่ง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 ไปวิ่งไปวิ่ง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 โดนวิ่งวิ่งไปวิ่ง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  เดี๋ยว